ตัวนี้คือผ่านเกณฑ์นะคะเนี่ย ตัวใหญ่ขนาดนี้ผ่านเกณฑ์ เอาพอกิน โอ้ย ต้องเอาเยอะๆ นะครับ เป็นหน้าดำ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้พาทุกคนมาเก็บหอยตรงที่ไม่เคยมานะคะ ตรงนี้เป็นซาโซพี่น้อง ซาโซ บ่เคยมาจ้ะ เนี่ย จะไปไหน ปูขน คล้ายจะมีปูนะ อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม อะไรอะ ไม่มี ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า ปูขน ตัวนี้คือผ่านเกณฑ์นะคะเนี่ย ตัวใหญ่ขนาดนี้ผ่านเกณฑ์จ้า ปูขน อันบ่ผ่านเกณฑ์ก็มีเอาแน่อยู่เด้อจ้าเด้อ <laughs> อย่าบอกตำรวจเด้อ เราสิมาจับข้อย โอ้ย ปลานี่เชื่องเชื่องทุกคนเนี่ย เห็นไหม เฮ้ย เราท้องนี่ อันนี้เป็นหอยธรรมชาติทุกคน เต็มเลย ดูสิ โอ้ เยอะเหมือนเห็บเลย เยอะเกิน มันก็น่ากลัวสิ ถ้าจะเยอะขนาดนี้ อันนี้มันเกิดจากธรรมชาตินะคะทุกคน มันก็จะอร่อยอีกแบบ แตกต่างกับที่ไอเคยไปหา นี่เห็นปะ มันสิแบบว่า เปลือกของมันอะจะหนากว่า เอาไป พอได้กินได้มาละ หาดงยังบ่พ้อ พี่ชนอะเพิ่นเคยมาจ้ะ แต่ว่าไอไม่เคยมาเนาะ ก็เลยหาดงยังไม่เจอ เก็บเอาอันนี้ไปก่อน ก่อนที่น้ำมันจะขึ้นจ้ะ ถามว่ามันใหญ่ไหม มันก็ใหญ่อยู่นะ แต่ว่าเพรียงหินเนี่ยมันเกาะหลาย มันก็เลยแลดูไม่น่ากิน นอกจากว่าเราอะจะเอาไปกระเทาะออกพี่น้อง ก็อันใหญ่ๆ กระเทาะออกแล้วก็ไปกินแบบนี้ได้อยู่ เนี่ยมาแล้ว ไก่พร้อมเลยจ้ะ เราต้องได้อะไรกลับบ้านเนาะทุกคนเนาะ บ่งามอย่ามัน มันเป็นหอยธรรมชาติ ถ้าหอยหลุดจากฟาร์มจะลักษณะอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนนะ มันสิเป็นสีเขียวๆ ออกเขียวๆ คืออยู่ในห้างอะ เดี๋ยวไอสิไปขูดเอาจ้ะ เอาไปก่อน ได้หลบอันนี้พร้อม หลบลม ลมแฮงแฮงวันนี้ ป๊าด หลายขนาด ขนลุก อึ๊บ ก้อนหินออกก่อน ก้อนหินใส่ หอยเล็ก หอยเล็ก ไม่สวยแต่ก็ไปขูดๆ แล้วก็กินได้เหมือนเดิม หอยติดอยู่ในก้อนหินอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยมีทรายจ้ะ กินง่าย บริโภคง่าย โอ้โห ทุกคนดูสิ ไปเบิ่งตรงอื่นพี่น้อง บ่แล้วดอกไอ้ บ่คือจ้ะ มันบ่คือปานใด ธรรมชาตินะ ยังกล้องขนาดไม่ค่อยสวยแต่ว่าอร่อยนะคะ หอยแบบนี้อร่อย หอยธรรมชาติเปลือกหนาๆ ซึ่งมันแตกต่างจากฝั่งโน้น ฝั่งโน้นที่ไอไปหานะมันเป็นหอยจากฟาร์มนะคะ หอยตัวนั้นน่ะ เปลือกมันบ่หนา เนื้อเยอะ อันนี้เปลือกหนา เนื้อน้อย กินได้ เปลือกมัน เอามือขูด เอามีดขูด เอาเคียงนี่ออกมันก็น่ากินอยู่ เบ้อเริ่มเลย คงสิบ่ได้หยังแล้ว นอกจากสิไปเปลี่ยนหาดจ้ะ ตอนนี้ไม่ค่อยมี เมื่อยเลย ยากส่ำนี้ เบิ่งนี่โขดหินแบบนี้เลย ถ้าอยู่มันบ่มีโขดหินแบบนี้เด้อพี่น้อง จี ตัวโตๆ อย่างนี้เลยนะคะ กลับบ้าน เพราะเราต้องได้อาหาร ออกมาแล้วอ่ะ ทุกคนจ้ะ แตกแยกเลย มันไม่ใช่หอยทาก ต่างชาติเขาสิว่ามันแข็ง เพราะว่าเขาบ่ได้แช่น้ำเกลือ บ่ได้แช่โซดา คือเฮา เฮากินได้อยู่ เต็มเลย ลึกลงกันแล้วโอ้ย ลมเยอะจนเจ็บหน้าเลิกเลย โอ้ยต้องเอาเยอะๆนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเนื้อมันน้อยจ้ะ ลมกับพลึกมานี่โอ้ยตาย แตกแยกจากกันละ แช่น้ำเกลือมันก็จะอ่อน คล้ายๆกับหอย เอาเหือนั่นแหละ ถึงน้องจะเป็นหอยตลาดล่าง แต่พี่ก็เอาน้องไปกินอยู่นะเนี่ย อันนี้ได้ก้อนหินหน่อยไม่เอานะโทษนะหอยนะ พิมพ์เพชรแบบจำไม่ค่อยได้ดอกจ้ะทั้งหนังสือการเรียนสมองมันเห็นมีน้อยแบบนี้ สมองก็พอกำกานะ เอาพอกิน คนทะเลมันก็มีแต่อาย จุดที่หอย ใหญ่เลยตัวนี้เห็นไหม ใหญ่ๆโตๆ มันบ่มีข้าวคั่วป่ะเฮ็ดอหย่างนี้ ผัดน้ำมันเหรอ มารอบก่อนหนูก็ได้หอยนี่แหละทุกคนได้อยู่เนี่ยนะเคยมาอยู่แต่ว่าโซนฝั่งพู้นจ้ะ หอยหมวกเจ๊กจ้า มันโดดปุ๊บ เห็นไหม ได้หลายอยู่ด้วยจ้ะ รวมๆแล้วก็นะ ตัวน้อยก็บ่ถ่ายลงนะ ว่าสิถ่ายก็ให้เบิ่งอยู่ดี ตายตัวนี้ ถืกหินทับก็สิเฮ็ดกินเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่เคลียร์ก็จะทำกินเลยแล้วกัน มีข้าวเหนียววันนี้ไม่ทำหรอก ไว้กินพรุ่งนี้ข้าวเหนียว เออ กับมือไอ้ค่ะ ทำไมเราเก่งขนาดปลูกผลนะเนี่ย ไม่ใหญ่ ได้หลายอยู่ด้วย สุดท้ายแล้วก็เยอะอยู่นะ ได้ปูขนสองตัว ว้าย ปูแป้นก็ได้เป็นบางตัวจ้ะ นอกนั้นก็จะเป็นเพลี้ย เพลี้ยทะเล ตัวน้อยก็พอเก็บนำอยู่เด้อกะปู เราตัก กุ้งก็บ่ได้บ่หลายดอก เดี๋ยวรอบหน้าสิเอาแนวไปซ่อนเอา ตัวแรก นี่ข้าวค่ะ ปูอันนี้เด้อ เลยเป็นเพลี้ย ได้หลายอยู่จ้ะทุกคน ปูได้เยอะอยู่นะ ก็ไม่ได้ ได้ไม่เยอะ เยอะอยู่ทุกคน จนหน้าดำ ไปใส่ ไปใส่ โอเค แล้วเจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ผลงานวันนี้จ้ะ ได้ปูตัวนี้มา นี่มา แบบนี้มา นี่เห็นไหม ปูขน ปูขนจ้ะ นี่จ้ะทุกคน ได้พอกิน แต่วันนี้จะเลือกอันที่อ่อนๆ เอาไปตำแจ่ว หรือว่ากินกับส้มตำเนาะ